สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในวันนี้วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ สาม มกราคมจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เปิดทำการวันแรกปีเถาะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไทยโพสต์อิสระภาพแห่งความคิด ยังคงปักหลักอยู่ที่ปลายซอยย่านคลองเตย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายครับ หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ สิบ มกราคมก็จะเริ่มทยอยย้ายวิกไปอยู่แถวประชาชื่นนะครับ เรียกว่าเบิกฤกษ์ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการสื่อสารด้านข่าวอย่างกระปี้กระเป๋ารับฮวงจุ้ยที่ทำการใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิมนะครับ ส่วนการเมืองสภาใหญ่ว่าร้อนแล้วเนี่ยนะครับ แต่สภาเล็กเสาชิงช้านี่ร้อนยิ่งกว่านะครับ เพราะว่า แว่วว่าจะมีม็อบเล็กๆรวมกันแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ คนประมาณนี้นะครับ เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หรือว่าสก เขาจะไปปรึกษาหารือปรับทุกข์ผูกมิตรกันที่โรงแรม Golden Tulip วาระเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ซักฟอกชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนอกสถานที่เท่านั้นแหละครับ เห็นโปรยหัวกันบอกว่ามีทั้งผู้อาวุโสอย่างเฮียล้าวเฮียล้านจากเพื่อไทย หนุนเนื่องด้วยต่ายคลองเตยจากกลุ่มรักกรุงเทพ แล้วก็ตามมาด้วยพ่อดาราดัง ซึ่งภาพรวมเนี่ยก็คือปัญหาความไม่เข้าขากันนะครับ ระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติว่าด้วยเรื่องของงบประมาณและก็นโยบาย โดยเฉพาะประเด็นใหญ่ที่ชัชชาติกำลังผุดนโยบายเรื่องการจัดตั้งประชาคมเขตขึ้นมา โดยจะให้ผู้อำนวยการเขตเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกสมาชิกประชาคมจากชุมชนต่างๆขึ้นมา ห้าสิบ คนเพื่อฉายภาพสังคมมีส่วนร่วมอยู่เบื้องหน้า แต่ปรากฏว่าบรรดานักเลือกตั้งเนี่ยถึงกับสะดุ้งเฮือกเลยนะครับ เพราะว่าสูตรแบบนี้เนี่ย มันคือการดึงอำนาจไปอยู่ที่ฝ่ายประจำ เป็นการสร้างเครือข่ายของตนเองขึ้นมาเป็นฐานคะแนน ก็เลยเกิดคำถามกันว่าวันข้างหน้าคิดการใหญ่อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ยิ่งเลือกตั้งครั้งนี้พรรคการเมืองนี่โรมรันพันตูสะท้อนสัญชาตญาณดิบกันแบบสุดขั้วกันจนคนเบื่อหน่าย การเมืองในวาระต่อไปก็ถึงเวลาเข้าเสียบพร้อมสับกำลังที่เสร็จสับได้ทันทีนะครับ บันทึกต่อมาครับ หลังจากที่แกนนำสองพรรคการเมืองอย่างไทยสร้างไทยกับสร้างอนาคตไทยที่นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ โภคินพลกุล กุลทนประจวบเหมาะ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อุตตมะสาวนายน สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ ทั้งหมดเนี่ยนัดหารือทางการเมืองกันที่ร้านอาหารชื่อดังย่านสุขุมวิท แล้วก็โชว์ความเป็นพันธมิตรกันไปแล้วเนี่ยนะครับ แต่ยังไม่สรุปสักทีนึงว่าตกลงแล้วจะรวมพรรคกันหรือเปล่า แต่เอาละครับ ไม่ว่า ข้อตกลงควบรวมสองสอพรรคตระกูลสร้างจะจบลงเอยอย่างไรหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับ แต่เมื่อดูจากปฏิทินการเมืองแล้วยังมีเวลาคิดทบทวนจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับ และก็ต้องปักหมุดเอาให้ชัดครับ แต่ดูจากองค์ประกอบทุกองค์ประกอบแล้วก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันนะครับว่าน่าจะลงเอยด้วยการรวมพรรคแต่ว่าตอนนี้แค่กลับไปเคลียร์ปัญหาเล็กน้อยของพรรคตัวเองซะก่อนก็แล้วกัน หากได้ข้อยุติว่ารวมเป็นพรรคเดียวก็ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ หรือถ้าเกิดให้คนจากสร้างอนาคตไทยลาออกแล้วย้ายมาสังกัดไทยสร้างไทยเพราะเจ๊หน่อยเชื่อว่าชื่อนี้เนี่ยติดตลาดมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับ บันทึกต่อมาครับ ผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางจนถึงวันที่สองมกราคมเนี่ย ยังอยู่ที่ห้านายนะครับ มนุษย์กบกำลัง จัดชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิลกองเรือยุทธการพร้อมด้วยเรือปฏิบัติการความเร็วสูงพอห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบเอ็ด แล้วก็เรือยางออกค้นหาบริเวณเกาะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะแกลบเกาะยูงเกาะหนูเกาะแมว และก็เกาะกุลาของจังหวัดชุมพร นอกจากนี้ครับ กำลังของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่หนึ่งหรือว่าศรชลภาคหนึ่งเนี่ย ยังคงวางกำลังในพื้นที่เพื่อค้นหานะครับตั้งแต่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปจนถึงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรโดยมุ่งเน้นการสำรวจตามชายหาดและโดยรอบเกาะต่างๆยังไม่มีการปิดภารกิจ นำร่างของผู้สูญหายเนี่ยคืนให้กับครอบครัวนะครับวันนี้พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือก็จะเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวกำลังพลผู้สูญเสีย ทั้งหมด ยี่สิบสาม ครอบครัวด้วยกันครอบครัวละ หนึ่งแสน บาทโดยบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดประสงค์ที่จะมอบเงินช่วยเหลือให้นะครับ